เฮ้ยสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อให้ผมทำคลิปดีๆ แล้วก็ข้อมูลมากมายให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมีคนเข้ามาดูเยอะเลย แต่ก็ยังไม่ได้กดนะครับ ก็ขอให้กดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปดูคลิปกันเลยเอาละฮะกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่ผม TwinMega นะฮะ วันนี้มาอยู่กันในเกม Anime Fighter Simulator นะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่ในคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าตัวไหนไม่ใช่ดิ ตัว craft shiny ไหนนะครับที่เก่งกว่ากัน โอเค หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับตัวโกโจ shiny แล้วก็ตัว คิริตู shiny แล้วก็อิจิโกะ shiny ไปนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยก็ ต้องขอบอกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ทำยากนะครับ เพราะว่าผมต้องไปอัพเวลตัวเนี่ย แล้วก็มาพิสูจน์กันนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้เรามีอิจิโกะ shiny เวล139 และโกโจ shiny เวล139 นะครับ ซึ่ง stat มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูนะครับ หรือบางคนอาจจะดู spoil ที่หน้าปกไปแล้วนะครับ ว่ามันเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนนะ โอเค ปุ๊บ นี่คือinventory รหัสหลักของผมนะครับ ส่วนรหัสที่แล้วเนี่ยก็คือรหัสรองนะ โอเคนะ โอเค รหัสหลักของผมนะครับ อิจิโกะ เอ้ย ไม่ใช่อิจิโกะดิ โกโจ shiny 139 level damage อยู่ที่ 10,000 เอ้ย ไม่ใช่ 10,000 ดิ 1,100 B ไม่ใช่ 1,100 B ดิ 1.1 B หรือก็คือ 1,100 damage นั้นนะครับท่านผู้ชม ส่วนอิจิโกะ shiny ของเรานั่นก็คือ 1B นะครับ หรือก็คือ 1,000 มันห่างกันประมาณ 100 damage นะครับ 100 ล้าน พูดผิด 100 ล้าน damage นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็น damage ที่โหดมากๆนะครับในเกมนี้นะ ใครที่สามารถอัพได้ขนาดนี้คือต้องแหกตาเล่นมากๆนะ เพราะผมก็แหกตาเล่นไปเนี่ยเกือบจะ 1,000 ชั่วโมงแล้วท่านผู้ชมดูได้เลยนะเนี่ย คือแบบเนี่ย เงินเกือบจะ1คิวแล้วนะท่านผู้ชมถือว่าแบบบูทมาก โอเคมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับว่าตัวไหนเนี่ยที่สามารถฆ่าบอสนะครับฆ่าบอสเลยนะผมเอาบอสเลยนะ ได้เร็วกว่ากันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับท่านผู้ชม let's go
Virus.
โอเคนะครับ เราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าตัวไหนเนี่ยเก่งกว่ากัน นั่นก็คือ อิจิโกะนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ด้วยเวลาเพียงแค่ 1 นาทีกับ 17 วินาทีนะครับ เติม 100 เสี้ยววิไปด้วยนะ ส่วนโกโจของเราเนี่ยก็คือ 18 เอ้ยไม่ใช่ 18 ดิ 1 นาทีกับ 18.4 400 วินะครับ ก็ถือว่าฉิวเฉียดกันมากขาดแค่ 1 วิเดียวนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ต้องการหาตัวมาเล่นนะครับ ก็สรุปคืออิจิโกะชนะนะครับ ด้วยคะแนนไม่ใช่คะแนนดิ ด้วยเวลาเพียงแค่ 1 วิเท่านั้น ทั้งที่ damage ของมันเนี่ยตามโกโจอยู่ประมาณ 100 ล้านนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเยอะนะ 100 ล้านถือว่าเยอะมากๆ แต่ก็สามารถฆ่าบอสเนี่ยได้เร็วกว่าโกโจนะครับท่านผู้ชม ก็เอาเป็นว่านะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือสอนอะไรก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย